สุวรรณภูมิคึกคักแห่รับทัพนักกีฬาไทยน้องเทนนิส น้องบีจันแจ่มกลับประเทศ สุวรรณภูมิคึกคักขบวนกลองยาวแห่รับทัพนักกีฬาไทยกลับถึงประเทศไทยน้องเทนนิส น้องแจ่มจันยิ้มแย้มคว้าเหรียญโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสเมื่อเวลา 7:10 น.วันที่ 13 สิงหาคม 67 ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการคณะนักกีฬาทีมชาติไทย ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยภายหลังจากเดินทางไปร่วมแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยเฉพาะน้องเทนนิสเรืออากาศโทยงพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจฮีโร่เหรียญทอง และน้องบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสรวมถึงนายชัชชัยเชหรือโค้ชเชผู้ฝึกสอนน้องเทนนิส โดยมีนายสริมศักดิ์พงษ์ปานิชรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานต้อนรับท่ามกลางบรรยากาศที่มีแฟนคลับและคนไทยรอต้อนรับอย่างคึกคักมีการแห่ขบวนกลองยาวสร้างสีสันโดยทุกคนมีสีหน้ายิ้มแย้มด้วยความภาคภูมิใจและชื่นชมในความสำเร็จครั้งนี้ จูเนียร์รามณรงค์หอบดอกไม้รอรับหวานใจน้องเทนนิสฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 จูเนียร์รามณรงค์หอบดอกไม้รอรับหวานใจน้องเทนนิสฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 พร้อมพาตะเวนกินเที่ยวหลังจบภารกิจเดินทางสายเมื่อเวลา 6:40 น.วันที่ 13 สิงหาคม 67 ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการจูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารีอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของน้องเทนนิสเรืออากาศโทหญิงพานิพัฒน์คอวงพัฒนกิจนักเทควันโดหญิงทีมชาติไทยผู้ได้รับเหรียญทองโอลิมปิก2สมัยซ้อนเดินทางมารอต้อนรับแฟนสาวกลับประเทศไทยหลังจากเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยจูเนียร์รามณรงค์กล่าวถึงกรณีที่น้องเทนนิสประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่าจะเลิกเล่นทีมชาติหลังจบศึกโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสว่าหลังจากนี้จริงๆน้องเทนนิสก็บอกว่ายาจะพักแล้วแต่ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเขารอให้เขาประกาศเองดีกว่าหลังจากนี้ก็อยากไปเที่ยวด้วยกันหลายที่แต่ก็ต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อนจึงจะไปได้ส่วนที่น้องเทนนิสอยากไปกินหมูกระทะและเดินสายกินนั้นจูเนียร์รามณรงค์กล่าวว่าวางแผนไว้เยอะจะค่อยๆไปกินแต่ละที่ซึ่งที่แรกอยากไปทะเลกะล้านจังหวัดชลบุรีแต่คาดว่าน่าจะอีกนานกว่าจะได้ไป เมื่อถามว่ามาถึงวันนี้เรียกหวานใจได้แล้วยังจูเนียร์รามณรงค์กล่าวแบบเขินอายว่าตามนั้นเลยครับพร้อมกับวันนี้ได้เตรียมดอกไม้เป็นดอกกุหลาบแทนใจบอกรักมามอบให้เพื่อแสดงความยินดีกับคุณครูเทนนิสของเราจูเนียร์รามณรงค์กล่าวว่าที่ผ่านมาเราให้กำลังใจกันตลอดและอยู่ทุกช่วงเวลาทั้งช่วงที่ทุกข์ที่สุดและมีความสุขมากที่สุดเป็นกำลังใจให้กันตลอดคอย support กันตลอดก่อนที่จะเจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้เมื่อคืนก็ได้โทรศัพท์พูดคุยกันบอกว่าจะมารับและพาเด็กๆที่ยิมของตัวเองมารับด้วยส่วนที่น้องเทนนิสไปขอแลกพินกับประเทศต่างๆนั้นก็เป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักและเราก็เชื่อใจกันมากกว่า